ไป ห้า หก บล็อกหลังนะคะคอไม่ต้องเงยนะคะตามสรีระอ่ะบล็อกลำตัวเสร็จเกร็งขาแข็งแล้วงัดขาแข็งแข็งงัดโดนก้นหนึ่ง งัดให้ก้นปูดสอง งัดสามเห็นไหมว่าปลายเท้าขึ้นหาเพดานแล้วขาแข็งงัดเอาสี่ไม่ใช่แบบถีบถีบถีบมันถีบได้แต่ถีบไม่โดนก้นนะคะแต่อันนี้ไม่ต้องถีบอันนี้ donkey นะคะอันนี้งัดแบบส้นเท้าหาเพดานนะคะไป ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบห้าทีนะคะสิบสามสิบสี่และสิบห้า สลับข้างนะคะเกร็งขาแข็งๆโค้ชขี้เกียจกลับด้านนะคะงัดไปสิบห้าที งัดหนึ่งขาแข็งงัดสองบล็อกลำตัวส้นเท้าหาเพดานสามงัดให้ก้นปูดสี่ ห้า หก งัดไปเจ็ด แปด เก้า สิบงัดไปเรื่อยๆสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าให้ขาแข็งแข็งแค่นี้นะคะง้างไม่ได้ ง้างก้นไม่ใช่ยกขาท่องเอาไว้ถ้าระดับง้างก้นได้ขึ้นขึ้นไปสูงสุด โดยที่บล็อกลำตัวไว้นะคะอ่ะง้างขึ้นไปอย่างนี้เลยนี่คือง้างก้น สองสิบห้าที สามกันศาสตร์เปิดสูงสุดค่ะสี่ซันรูฟเปิดสูงสุดห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ต่อไปมาง้างก้นข้างนี้กัน อ่ะเตรียมตัว ไปง้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า บีบหนึ่ง บีบก้นสอง สามโอ้เอวกางเกงเอวหลวมขอพักก่อนนะพักก่อน <laughs> ฉันจะไปเวียดนามกลับมาน้ำหนักหายค่ะหายไปโลนึงนะคะ ไปเที่ยวยังไงให้น้ำหนักลดไปเที่ยวเวียดนามยังไง <laughs> สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าพุงขึ้น ขมิบก้นแน่น ขึ้นเอ่อถ้า กูดบิดนะคะเราขึ้นแล้วบีบก้นขึ้นระดับนี้ก้นไม่ล็อกขึ้นระดับนี้ก้นก็ไม่ล็อกต้องขึ้นไปจนกว่าก้นล็อกพอพอก้นล็อกปุ๊บขมิบก้นแน่นแล้วค่อยวางลง ขมิบก้นสักสามวินาทีทำช้าๆนะคะอ่ะขึ้นไปก้นล็อกขมิบก้นแน่นแล้วค่อยวางนับหนึ่งช้าๆนะคะไปขมิบก้นแน่น สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า